ค่ะค่ะ
นะครับ ก็ตัวนี้มันเป็น 9,000 btu นะครับพี่ แล้วก็ตัวนี้มันเป็น Natural
ค่ะ
ประกันศูนย์นะครับ ประกันศูนย์1 ปีเต็ม
อืม
นะ ก็ ผมดูตำแหน่งแล้วนี่ก็เนี่ยตรงเนี้ยน่าจะโอเคที่สุด
เดี๋ยวค่ะพี่ อ๋อหน้าต่างปลายเตียงนะคะ
นี่ครับ
อ๋อระดับ
แล้วก็
เตี้ยไปไหมพี่ไม่เตี้ยเนาะ
ถ้าเป็นไม่ได้เดี๋ยวเราใช้โฟมเดี๋ยวมา
อ๋อ
ลองขึ้นอีกสักชั้นหนึ่ง
ค่ะ มันสูงหน่อย
โอเค
ค่ะ
ขึ้นมาหน่อย
ค่ะ
เดี๋ยวผมขอปลั๊กพ่วงด้วยครับปลั๊กพ่วงอยู่ตรงไหน
ปลั๊กพ่วงเหรอเดี๋ยวนะคะพี่ปลั๊กพ่วง เนี่ยค่ะพี่
ก็เนี่ยใช้ปลั๊กพ่วงอย่างนี้นะครับ
ค่ะ
เป็นปลั๊กอุตสาหกรรมเพราะว่า
อืม
มันเป็นแอร์ครับพี่
ค่ะ
นะ ผมเสียบตรงไหนได้บ้างครับโอ้โหร้อนจริง
<laughs> เนี่ยค่ะพี่
ห้องพี่ร้อนจริงๆ
ก็ใช่อะพี่ก็บอกว่าพี่มันจะเอาอยู่ไหม
คือในระยะ3 เมตรนะครับพี่ลมตรงนี้จะเย็น 20 องศานะ
<laughs> อ่าได้ใช่ไหมพี่ จะนอนขวางเนี่ยเรียงกันสามคนเป็นตับตับตับเนี่ย
เป็นเมนวล
อ่า
ครับ เดี๋ยวพี่ยังขายแอร์ไปก่อนก็ได้เดี๋ยวผมจะติดตั้งให้นะครับ
จ้ะ อารมณ์ร้อนออกไปเลยนะพี่นะเอาออกไปเลย
ใช่ใช่ ก็ การติดตั้งก็ง่ายๆครับ
<laughs> ค่ะ
ตัวนี้เป็นรุ่นใหม่เลยนะพี่นะ
อืมค่ะ
ก็เขาจะมีอุปกรณ์แถมมานะ
ค่ะ
ครับพี่ก็ถ่ายเลยนะครับ
อืม
แล้วก็จะเป็นวาล์วสไลด์อย่างเงี้ยนะครับ เดี๋ยวน้องเขาจะได้ติดตั้งเอง
ค่ะ
ก็เอาชุดนี้นะครับ
อืมค่ะ
แล้วก็ ใส่ไปที่ตรงนี้
ค่ะ
ครับ แล้วก็บิดอย่างนี้นะครับ
ค่ะ
นะ แล้วมันจะเป็นร่องตรงนี้นะครับ
อ๋อให้มันเป็นร่อง
แล้วก็สอดเข้าไปในร่อง นะครับสอดให้มันตรงร่อง เห็นไหมครับมันเป็นร่องอย่างนี้ครับ
ค่ะค่ะ
เสร็จแล้วรู้สึกว่าผมจะใส่ด้านผิด ได้นะ
<laughs> ถ่ายวิดีโอแล้ว
ต้องใส่ด้านนี้
อ๋อ
ปุ๊บใส่แหวนเข้าไป เริ่มละเริ่มเห็นละ
ค่ะ
การแรกเดี๋ยวหันด้านนี้ก่อนหันมาทางผมก่อน
เออเออเริ่มเย็นแล้ว อ่า
หันมาทางผมก่อน
เริ่มเย็นแล้วเริ่มเย็นแล้ว เออเออค่ะ
โอเค
หาช่างก่อนเดี๋ยวช่างเป็นลม
แล้วก็สอดเข้าไป ครับเห็นไหมครับ
ค่ะ
เสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยคราวนี้ก็เราก็สามารถที่จะปรับได้แล้ว เห็นไหมครับ ถ้าเป็นพื้นที่โล่งๆอย่างเงี้ย
อืม
เราไม่ต้อง ปิด ด้านครึ่งหนึ่งก็ได้ ครับ
อืม แล้วเวลาไม่อยู่บ้านปิดหน้าต่างสนิทได้ไหมคะพี่
ได้ครับ
นะคะ
ได้ครับ เห็นไหมครับที่ได้เริ่มเห็นไอเย็นไหม
ค่ะค่ะ
เห็นไหม
เย็นเย็นเย็นนะพี่ถึงเปิดนานๆทั้งคืนก็ไม่กลับมาร้อนเหมือนมอเตอร์พัดลมนะพี่นะไม่ใช่พัดลมร้อนเนาะไม่เนาะ
ไม่ ไม่ครับไม่ครับไม่ครับ
แล้วน้ำยาแอร์นานไหมพี่จะหมดกว่าจะเติม
มันจะ ไม่มีวันหมดครับ
ไม่มีนะพี่เนาะ
ครับไม่มีครับหมุนเวียนอยู่ในระบบครับ
อ๋อหนูนึกว่าต้องคอยเติมยาแอร์ จ้ะ ถ้าช่วงหน้าหนาวไม่ใช้ก็ปิดเอาผ้าคลุมไว้เนาะ
เราสามารถเปลี่ยนเป็นโหมดเป็นพัดลมได้
อ๋อค่ะ
พี่ก็ไม่ต้องซื้อพัดลม
ค่ะ
ซื้อแค่แอร์ตัวเดียวพอจบ
จ้า
ครับ ก็มันในตัวมันอ่ะ
ค่ะ
มันสามารถจะเป็นทั้งพัดลมแล้วก็แอร์ในตัวนะครับ
อืมค่ะ ค่ะ อย่างนี้ไม่ต้องเต็นท์มั้งใช่ไหมพี่ดูแล้ว ยังต้องไหม
จริงๆแล้วที่ใช้ในลักษณะลมเป่าเนี่ย ไม่ต้องเต็นท์ก็ได้
<laughs> จ้า
แต่ถ้าพี่จะให้มันเย็นเฉียบอ่ะ
อืม
ก็อาจจะต้องเป็นลักษณะคือ เป็นเต็นท์ก็ได้
จ้า
หรือเป็นลักษณะเอาผ้าม่านมากั้น
อ่าที่พี่บอกนะแนะนำ
ใช่ใช่ ใช้ผ้าม่านกั้นเอานะครับ
อืมก็ได้
แล้วก็เอาแอร์คุมครึ่งหนึ่ง ครับ
หมายถึงว่าผ้าม่านหรือมุ้งนี่คือคุมครึ่งของเครื่องนี้
ใช่ครับ
อ๋อ
คุมให้ตัว ของตัวแอร์
ค่ะ
มันเข้ามาในครับ ในโซนพื้นที่ของเรา
ค่ะ
เนี่ยผ้าม่านกั้นเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็ กั้นด้านบนอีกทีนึง
อืม
มันให้มันเป็นสี่เหลี่ยม
ให้เป็นสี่เหลี่ยมใช่ไหมคะ
แต่ถ้าคุณพี่ไม่อยากจะ ทำเป็นผ้าม่านก็
มุ้ง
ซื้อเต็นท์มาตั้งบนเตียง เต็นท์ก็จะพอดีกับที่นอน6ฟุตเลย แล้วเราก็ต้องยกแอร์ขึ้นมา ระดับหนึ่ง เพื่อที่จะใส่ช่อง
อืม
เพราะเต็นท์จะมี ในเต็นท์เนี่ยจะมีช่องอยู่ เราเอาแอร์เข้าไปมาครอบไว้ใน เราเอาแอร์มาครอบเอาเต็นท์มาครอบไว้ในตัวแอร์ ครึ่งเดียว
ครึ่งหนึ่ง
ใช่
ไม่ใช่ทั้งหมด
ในเต็นท์น่ะจะเย็นเจี๊ยบเลย
ค่ะ
นะครับแล้วก็แอร์จะมีการตัดการทำงานเมื่ออุณหภูมิที่เราได้
อืม ค่ะ
นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าพี่ไม่ ในส่วนของเต็นท์ นะครับ พี่ใช้วิธีการใช้ผ้าม่าน กั้น ในส่วนของครึ่งหนึ่งนะครับเอา
ค่ะ
สกรูหรือน็อตยิงตะปูยิงก่อนหนึ่งตัวนะครับ
อ่า ค่ะ
แล้วก็เหมือนที่บ้านผมใช้แต่บ้านผมจะเป็นลักษณะคือเอาเต็นท์เอาผ้าใบมาเย็บ
อ่า อ๋อผ้าใบมาเย็บ
นะครับ แล้วก็เอาเจาะตรงนี้ตัวหนึ่งเป็นลักษณะเหมือนอย่างเงี้ย
อ่าแล้วก็
แล้วคุณพี่ก็ใช่ผ้าม่านปิดตรงนี้ใช่ไหมครับ
ค่ะ
แล้วคราวนี้เนี่ยเหมือนด้านบนมันโล่งใช่ไหมครับพี่
ข้างบนค่ะค่ะ
คุณพี่เห็นไหมครับคุณพี่จะทำเหมือนกับลักษณะอย่างนี้เห็นไหมครับ
อ่า
คุณพี่ก็เอาผ้าม่านขึ้นคลุมไป
พาดตลบอ๋อทำเป็น
ใช่
เหมือนกระโจมนะเหมือนกระโจม
ด้านหลัง ด้านใช่ด้านหลังก็อีกทีหนึ่งผ้าม่านอีกผืนหนึ่ง
อ
ปิดื
ม
แค่นี้ก็คือในโซนนี้ตรงนี้ปุ๊บเนี่ย
ค่ะค่ะ
มันก็กักเก็บอากาศแล้ว
ค่ะ
ในส่วนของมุมในส่วนของขอบเราก็ใช้วิธีการ แต่เย็บเอา หรือจะอะไรก็ได้ให้มันติดกัน
ค่ะ
แค่นั้นเราก็ไม่ต้องซื้อเต็นท์ แต่ถ้าต้องการแบบโหไม่อยากทำงั้นปุ๊บก็สั่งเต็นท์
อ่าฮะ สั่งเต็นท์
เต็นท์ก็จะในเต็นท์ก็จะมีคู่มือการประกอบเสร็จนะครับ ในเต็นท์น่ะจะเย็นได้เลย
อืม
เย็นเจี๊ยบเลย แต่ทำในผ้าม่านก็โอเคแต่ถ้าเกิดว่าไม่ในลักษณะนั้นก็เนี่ยครับคุณพี่ก็เป็นจ่อๆคุณพี่นอนก็
ค่ะ ค่ะค่ะ เย็นอยู่เนาะถ้ากลางคืนก็น่าจะเย็นกว่านี้
ครับ
นี่ก็ได้อยู่นี่ก็เย็นอยู่ ค่ะ
เนี่ยครับเสร็จแล้ว
อ๋อแค่นี้
แล้วก็ มีคนถามผมบอกว่าแล้ว ถ้าห้องใหญ่ๆอย่างเงี้ยต้องปิดตรงนี้ไหมบางทีเห็นบางคลิปดีฟิวเจอร์บอร์ด
อ๋อ ค่ะ
คือจริงๆแล้วไม่ต้องปิดหรอกครับไม่มีผลอะไร เพราะเราใช้ห้องมันโล่งขนาดนี้
อืม จ้ะ
นะครับแต่ถ้าเกิดห้องมันเล็กๆเราก็ปิดเอานะครับในส่วนตรงนี้ ก็นะครับ มีน้องบางคนงงว่ากลัวจะต่อไม่ได้หลายๆคน
อืม
สั่งไปแล้วต้องให้ผมไปติด
<laughs> หนูเห็นในคลิปก็พี่ก็ไปติดทุก
ครับ
<laughs> ทุกเจ้าเลย
ก็ยินดีครับที่จะไปติดให้นะครับ
จ้า
แต่ถ้าบางทีอยู่ไกลๆครับอยู่ต่างจังหวัด
อืมทำไมไม่ไหวอะนะ
ก็หมุนเห็นไหมครับหมุนเข้าเกลียว ใช่ไหมครับ เนี่ยมันเคลื่อนย้ายสะดวก
อืม
อย่างบ้านคุณพี่อ่ะ ในซอกซอยเยอะเงี้ย
ใช่
บางทีจ้างช่างแอร์บ้านอ่ะ มาลำบาก
มาล้างแอร์ก็ลำบากเข้ายาก
บางที ช่างไม่ค่อยอยากจะมาเพราะว่า มันลึก
มันลึกอืม
มันต้องเข็นรถเข้ามาลำบาก
ใช่
นี่ไงครับแอร์เคลื่อนที่มันเลยเหมาะ
อืมค่ะ
เห็นไหมครับอันนี้เราก็หมุนเข้าไป ครับ
อืมค่ะ
JPX ก็ดีครับ
จ้ะ
แต่ว่า JPX จะมีตัว 6,000 BTU เป็นตัวรุ่นต่ำสุด
โหว่ามันจะไม่เย็นนะดิ <laughs> มาเจอร้อนแบบนี้อะ
ก็ JPX ก็เย็นในระยะ 6 เมตร
จ้ะ
นะครับแต่กำลังของตัว 6,000 BTU
น้อยอืมจ้ะ
มันจะน้อย กว่าในรูปของราคานี้นะครับถ้าตัว
ค่ะ
9,000 BTU ตัว 12,000 BTU ราคาก็จะขึ้นไปใน ระดับของเกณฑ์มาตรฐาน ของซึ่งจริงแล้วแอร์เคลื่อนที่ ก็จะอยู่ในเกณฑ์นี้ นะครับ
ค่ะ
10,000 กว่าบาทนะครับ เสร็จแล้วปุ๊บ เราก็ เห็นไหมครับ ตัว
อืม
เราก็ใส่ตัวล็อกนี้เข้าไป
จ้ะ
แล้วด้านหลังจะมีน็อตยึด
ปิด อืม จ้ะ
เราก็ยึดน็อตข้างหลังรูล่าง
อ่า
ครับ ปุ๊บ เห็นไหมครับ
เย็นเย็นเย็น
จริงๆอะถ้าเกิดว่าเป็นไม่ได้หาอะไรมันขึ้นมาสูง
จ้ะหนูก็ว่าอีกสักนิดนึงเนาะตรงนี้แบบบางทีเรานั่งไงบางทีเรานั่งยังไม่ได้นอนเตี้ยไปนิด
อีกสักนิดหนึ่ง ใช่มี เตี้ย เตี้ยไปหน่อยนึง เอาไว้คุณพี่หาเป็นอะไรมาลอง
โอ้ยหา โต๊ะเก้าอี้เนาะเดี๋ยวมีอยู่
ใช่
หนูว่าหนูมีโต๊ะเก้าอี้อยู่เนาะเดี๋ยวนะ คิดก่อน สูงกว่านี้อีกนิดนึงใช่ไหมพี่อันนี้
ใช่ใช่ก็ตรงนี้ก็โอเคครับมันก็จะแต่ว่ามันจะเตี้ยไปหน่อย
ถ้าสูงเกิน เออหนูก็ว่ามันเตี้ยไปนิดนึงไม่โดนปะทะหน้าไง
นิดเตี้ยไปนิดนึงฮะ นี่ครับเสร็จแล้วแค่นี้
แค่เนี้ย
เห็นไหมครับติดตั้งง่ายแค่นี้เอง คราวนี้ปุ๊บ ลูกค้าบางคนเป็นฟิวเจอร์บอร์ดแต่พี่ไม่จำเป็นก็ได้ปิดแค่นี้พอแล้ว
จ้า
คุณพี่ไม่ใช้งานพี่ก็ปิดหน้าต่าง
ประมาณอ๋อต่างเผื่อฝนตก
แต่อย่าลืม ใช่แต่อย่าลืมว่าเปิดแอร์ต้องเปิดหน้าต่างเอาไว้
อืม
เพราะงั้นเดี๋ยวแอร์มันระบายไม่ได้
ค่ะ
นะครับ
อ๋อท่ออย่างเดียวไม่พอเหรอพี่
อะไรนะฮะ
ออกท่ออย่างเดียวไม่พอใช่ไหมต้องเปิดช่วยมันด้วย
ก็ไม่เวลามันปิดหน้าต่างไงครับมันก็จะรู้นี่คือลมมันร้อนออกไงครับ
อ๋อ อืมอืมอืมใช่ใช่ถ้าปิดมันสนิทเลยเนาะมันก็ปิดรูไอ้นี่ไปด้วย
ใช่ ปุ๊บ แล้วก็เนี่ยครับประกบเข้าไปมันจะเป็นลักษณะ คือสไลด์แผ่นเข้าไป
อืม
เนี่ยเวลาคุณพี่
ค่ะ
จะถอดก็
ถอดออกได้เนาะช่วงไม่ใช้อะไรเงี้ยหรือจะเดินตรงนี้จะกวาดจะถูเงี้ย
ใช่ ใช่คุณพี่เดี๋ยวคุณพี่จะลองขึ้นมาปุ๊บคุณพี่ก็นี่นะครับดันออกไป
ดันออกไปเนาะ
แล้วถอดปลั๊กออก นะครับแล้วก็หาอะไรมาลองให้สูงอันนี้แล้วแต่นะครับ
เดี๋ยวหนูหาโต๊ะได้ไหม
ได้ครับ
พี่ยก
เป็นโต๊ะก็ได้
รอเดี๋ยวนะ
ใส่เข้าไปตรงนี้ปุ๊บจบ
อืม
แล้วคราวนี้เนี่ยสำคัญเลยเนี่ยปุ๊บเนี่ย จัดท่อให้มันเป็นลักษณะนี้นะครับ ลักษณะนี้นะครับ
ให้โค้งเงี้ยให้ลมมันออก
คุณพี่ลองขึ้นไปนั่งบนเตียงครับถึงไหม
ถึงพี่แต่เตี้ยไปนิดนึงนะถ้าเกิดว่าได้นะอืม
ใช่ไหมเตี้ยไปนิดนึงถ้าเกิดว่าสูงสักหน่อยนึงก็ดี เป็น มีรังอะไรไหม หรือว่าเดี๋ยวพี่ว่างๆหาอีกที
มีโต๊ะต่างซักผ้าค่ะพี่
ได้นะ
ได้ได้พี่
เดี๋ยวผมถือ
เดี๋ยวพี่
กล้องเอาไว้
รบกวนเดี๋ยวหนูวิ่งลงไปเอาแป๊บ
ได้ นี่ครับ ตัวนี้เป็น Natural 9,000 BTU นะครับ ก็สวยงาม ออกแบบมาใหม่นะครับ โดยรวมเดี๋ยวก็ขอคุณพี่เขานั่งลองเทสดูว่าลมมันถึงไหม แต่จริงๆก็ถึงนะ ขออนุญาต